อัปเดตทุกเรื่องราวของชาวเมืองลุง เศรษฐกิจ ท่องเที่ยว ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เพื่อพัฒนาตามยุทธศาสตร์จังหวัด สู่การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม กับรายการที่นี่เมืองลุง หรืออีกเรื่องนึงอีกเรื่องนึงเรื่องของสุขภาพกันบ้าง จากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงพี่โอนพรแจ้งข่าวกันมานะคะโดยนายแพทย์ดุษฎีคงตระกูลทรัพย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงก็ เชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดพัทลุงร่วมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะภายใต้กิจกรรมก้าวท้าใจคนไทยแข็งแรงพิชิตร้อยวันร้อยแต้มสุขภาพโดยท่านบอกว่าปัจจุบันนี้ วิถีชีวิตคนไทยเราเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นการใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบส่งผลให้การดูแลแล้วก็ใส่ใจสุขภาพของตัวเองเนี่ยลดน้อยลงนะคะรวมถึงยังมีการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมขาดการออกกำลังกายโดยผลสำรวจการการมีกิจกรรมทางกายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย พบว่าคนไทยเพียงร้อยละ หกสิบสอง ที่มีกิจกรรมทางกายอย่างเพียงพอเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค ซี เอ็น ดี ตามมาขออภัย เอ็น ซี ดี ตามมานะคะเช่นอะไรบ้างมาแพ็คคู่นั่นแหละค่ะความดันโลหิตสูงเบาหวานนะคะหลอดเลือดหัวใจซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็มีคนไทยที่เสียชีวิตประมาณ สามถึงสี่ แสนรายในจำนวนนี้ประมาณครึ่งหนึ่งเป็นการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรด้วยนะคะโดย คุณหมอเนี่ยบอกว่าประชาชนควรออกกำลังกายวันละสามสิบนาทีสัปดาห์ละ สามถึงห้า วันซึ่งประโยชน์ของการออกกำลังกายก็จริงๆแล้วก็มากอยู่แล้วเนาะโดยเฉพาะการวิ่งหรือว่าเดินเป็นประจำจะช่วยกระตุ้นการทำงานระบบไหลเวียนโลหิตฝึกการใช้งานกล้ามเนื้อทำให้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นเผาผลาญไขมันลดระดับคอเลสเตอรอลช่วยควบคุมน้ำหนักตัวสามารถป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้อย่างเช่นโรคเบาหวานหัวใจความดันโลหิตสูงโรคอ้วนแล้วก็ยังช่วยในการให้การทำงานของปอดหัวใจแข็งแรงถือเป็นการเกราะป้องกันโรคอย่างดีนะคะโดยประชาชนที่สนใจร่วมออกกำลังกายสะสมแต้มในกิจกรรมก้าวท้าใจสามารถสมัครออนไลน์ได้เลยนะคะที่ ไลน์ Official Account ก้าวท้าใจโดยพิมพ์ค้นหาคำว่า แอท ที เอช เอ็น วี อาร์ นะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย สำหรับชาวจังหวัดพัทลุงลุ้นรับรางวัลเสื้อเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับผู้ที่ออกที่มีการออกกำลังกายแล้วก็มีแต้มสะสมสูงสุดนะคะเป็นแต้มสุขภาพสูงสุดแบ่งเป็นสามประเภทด้วยกันก็จะมีตั้งแต่ประเภทประชาชนทั่วไปสิบรางวัลนะคะประเภทที่สองเป็นประเภทบุคลากรสาธารณสุขสิบรางวัลแล้วก็ประเภทอาสาสมัครสาธารณสุขสิบรางวัลโดยส่งผลการออกกำลังกายผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะที่ Account นี้เลยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนี้จนถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะคะ คุณผู้ฟังโอ้ยังมีเวลาเหลืออีกเยอะ มีเวลาเก็บแต้มนะคะ ร่วมออกกำลังกายแล้วก็ลุ้นรางวัลกับเรากันได้เลยนะ อันนี้คุณหมอนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงท่านฝากเชิญชวนประชาสัมพันธ์กันมา พรุ่งนี้วันอังคารก็น่าจะได้ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกรอบนึง เดี๋ยวพี่โอน่าจะพูดถึงแน่นอนนะคะ เพราะว่าก็มีการรณรงค์ให้ประชาชนออกกำลังกายแล้วก็เก็บแต้มกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ซึ่ง